เอางัวกินน้ำแล้วค่ะ แล้วก็ปล่อยอยู่ค่ะ ยังบ่ทันได้ผูกไว้เด้อ มันปล่อยเพิ่นหากินก่อนจ้ะ ถ่ายงัว ที่ได้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ งัวกินน้ำ น้ำก็เลยถ่ายให้ดูค่ะ จ้ะ มันก็แดด คนถ่ายจั่งบ่แดด จ้ะ กินเลย กินเลย มาเลย <coughs> นี่สองมื้อแล้วมาเลี้ยงงัวจ้ะ สองมื้อมาเลี้ยงงัวอยู่นา มื้อเช้าเอาไปล่ามออกมีหญ้าอยู่ฝั่งนั้น ทีนี้เอามากินน้ำทางนี้ มีประปามาถึง เอามาเปิดน้ำประปาให้กินอยู่ฝั่งนี้ ก็เลยผูกไว้ทางนี้แหละ บาดนี้มื้อแลง ผูกไว้ทางนาทางนี้แหละ ได้ปุ๋ยอย่างดีเด้อค่ะเด้อ นี่เอางัวมาผูกไว้ในนา นาติดบ้านจ้ะ นาติดบ้านก็เลยผูกไว้นี่แหละ ใกล้ๆ บ้านผู้ใหญ่นี่ล่ะ นาติดบ้าน กินหญ้า เล็มหญ้าดีบ่ เมื่อยมาค่ำมา จ้า ตัวจ่อยๆ มาอยู่บ้านก็เลี้ยงงัว เข้าตลาดก็ขายลอตเตอรี่เด้อจ้าเด้อ สองอย่างเดี๋ยวนี้ แต่ละมื้อละวัน แต่ส่วนมากสิอยู่กับขายลอตเตอรี่หลายกว่าเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวก็เลี้ยงแต่วันหยุดจ้ะ วันหยุดขาย นอกนั้นก็ให้ลูกผูกไว้ล่ามไว้ ให้ในนานี่ล่ะจ้ะ กินเลย ไอ้โบคุมทีมนะจ๊ะ ไอ้โบ โบคุมทีม ไอ้โบคุมทีม ไอ้โบคุมทีม